ทางนี้ทางโรบักซีนะทางเลือกที่สิบสามไตนี่อ่านพื้นบ้านจะหลายหลายนะทีนี่สอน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 มีหมดแน่นิเด็กอืมเด็กมีจิงลีดดักเดะนีมาไฟพักหวาน น้ำตาลกรอดพอเหพออะไรเนาหอดพอส่เนาะอืรูละแนช้านี่นายโลละแสนเช่าโูดโลละสองร้อยสองร้อยบาทบ่อจมน่เกาสร้อยเาสิบร้อยเจ็ดสิบมนกเลยอื้กันหน้อยหอยโปนพอดีกินเลอันนี้ห็ดอันกพวกตาบขาว ใหญ่อันนี้มันงูนะงูสิงแล,ล่นกับบัน,นั้นทุกคนนะเนาะอันนี้มันเล่นทุกคนผมนนนก,นก,กินผมยู่ลายเลยนี่เต็มมาเลยเยออดอนี่ได้เออมาต่ดงไม่ไห จะไปหาเองบ่แม่ค้าไปหามีทางเนาะซื้อต่อเนาะอ๋อไม่ไหเลยเนาะออจะอไรขายเนี่ยจะได้ขายนี่ยอ๋อเห็นคู่เนาะอ๋อเอาไม่ไหมเลยเนาะมื่กี้ทังจูบเนาะงามเลย ข้วแขวนี่มันบ่มีนสารเคมียังบมีสวนยางบามีสวน,อ,น,นอ้อยเมนเมัดตะไร้กเข้อนนะคอัอเราจะซื้อต้อมาขายเลยอ,งงอ,อ,ยอยนึ่งเนาะโอ้คือขัดเลยนะคนมาจตกไต้ต่เหนือนปปเวีงปายภพนครปลายสวนเขตปลายบเซ่ก,ก็มีนะขายยคือขัดคือขัด อโอ้เห็ดพวกบ้าตัเมาเป็นเมาแล้วบอลน,<ม>นี่โลดละร้อยกว่าบาทเลยทุกคนเห็ดพวกนะงามเลยเห็ดพวกไม่รองงามอ่ะเดี๋ยอันนี้อันนี้เปนเอา อ๋อหิหโปะโลทเลนี่เอยแม่เอหตเพาะมาเลยหโป๊อ๋อโแสนห้าอันนี้เมาแล้วบ่นี่บอเดียอ๋อนึกว่าเมาอ้จจกโลนะอหนนี้ต้ติมเนี่ยนะมันจ้าห่างล้วา่างพันได้ด้เอเด้อเา้านไม่ลุยไม่ลุยนเด้ออ๋อหิดหิตเอหิตพนังมดเลยเนาะหพหนัง S <S อ,นนอันนี้เคร่อข้าเลยนี่นี่ข้าเกียานี่อันนี้คู่เท่าไนสองแสนสองแสนของสามร้อยบาททุกคนเลยยว่าว่าทุกคนนะพีลืกไปพอไพอได้ก็ไดก็ดนี่า้เท่าไรบลกลกพ่าเพิ่นขายอันนี้เราแวะเก็บบรรยากาศให้ทุกคน้นบึง เบ้านนี้เขาไปฟ้าพุนบ้า,บานนี้ฟ้า,ฟา,ฟา,าพุนกับเจ้าคนขายพ่อเนี่ยอ้าวไปไปไปอ๋ออันนี้กยเห็ดโป่งนอน,นอเนาะเห็ดโป่งเห็ดโป่ง่ามอะไรทรวดนี้อันนี้แสนห้าอันนี้อันอน,นั้นเนาะน้ะนำตาลก้อนพื้นเมืองนี่อือ คึกคักด้วยไม่คา้าก็จะมาขายเครื่องใส่ของขายของป้าตามวัฒนธรรมอืมอืมอ๋อเม,ม่งดาอ๋ออึ่งก็มีอยู่เนาะอืมนะบริข่ายเดี๋ยวนี้ตัวผู้เนี่ตัวแม่กันนี่ตัวแม่ไม่มีใครอ๋ออันนี้อันนั้นแล้วนะคนแหง้หแหงไวเฮ็ดแห้งไว้เนาะ เห็ดแห้งไวเอาไม้ย่งเอียนนะเอี่ยนเห็ดแหงไวเนาะโอ้อืออือด่านาะข้ากยิ่งดา นะทุกคนนะแตสะอ่อนเด,นะอ,นดอันนี้ก็จะเฮปุทงทฮปะทงวันนี้เฮดเพราะหนังเทียบนะเลยโอ้โหมีแต่แทนของกินแบบบ้านๆทัง้งหมดทุกคนเลยโอ้หนะทุกคนเลยเดีบงสนี้ทุกคนเลยนี่เส้นทางที่สามลงบัคเซ่ เพิ่มมากแลจอดซื้อจอด,อ,นนอ,นนดอันนั้นได้เลยส่วนหลายมันคนเท่าทางคือนจะเท่านี่แหละลงมาซื้อส่วนละคนท้องที่มันก็เจ้าก็มาขายอย่างน,นี้มาแล้วมาขายได้ดเพื่อก็มาขายนะแต่ว่าทรงนี้ตามมาดูกันก็มันก็คือพวกอันเฮ็ดพาะเฮ็ดพวกนะเด็กจะพลังลงไปซื้อเลยแต่ส่อ <c oughs> อ่นอนเด้ทุกคนเลยอ้าทุกคนเลยเอาไปทำนี้เลยทุกคนเลยนี่คือตลาดแคมทางขายของป้าตามดูกานทุกคนเลย สบายทุกคน